สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ วันนี้นิดวีป แฟมิลี่ขอเสนอ ลาบหอยเชอรี่ครับ ส่วนประกอบก็มีฮะหอยเชอรี่นะฮะอันนี้ต้มนะครับนะฮะ แกะเอาส่วนที่เป็น คืบๆคานของหอยมานะฮะ แล้วก็มีพริกลาบฮะเป็นพริกลาบทางเหนือนะฮะซึ่งแอดวีปเคย ก่อนหน้านี้ทำคลิปเสนอไปแล้วนะฮะวิธีการทำนะฮะ ก็จะมี มะนาวครับนะฮะมะนาว พร้อมต้นหอมผักชีนะฮะต้นหอมผักชี ชีก็จะใส่สองอย่างเลยฮะทั้ง ชีไทยและชีฝรั่งเลยนะฮะสองอย่างเลย ชีใบเลื่อยนะ ตลอดจนใช้สะระแหน่ด้วยนะฮะสะระแหน่ ก็วันนี้จะทำเมนูง่ายๆกันครับ ทำเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ดีนะฮะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ครับตอนนี้ของทุกอย่างก็เตรียมพร้อมหมดแล้วครับ หอยเชอรี่ก็นำไปทำความสะอาดแล้วหั่นชิ้นนะครับนะฮะ มะนาวหั่นเป็นชิ้นไว้เพื่อจะบีบใส่เวลาเราลาบนะฮะ อันนี้ก็คือพริกลาบนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีใบสะระแหน่นะฮะเด็ดเรียบร้อยครับนะครับ ตลอดจนหอมผักชีนะฮะ แล้วก็ผักชีใบยาวหรือผักชีใบเลื่อยก็หั่นซอยเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะปรุงด้วย น้ำปลาอีกทีฮะปรุงรสนะฮะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็จะมาเริ่มเมนูกันเลยครับลาบหอยเชอรี่นะฮะ ไปติดตามชมกันครับ อันดับแรกเราก็จะต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับเพื่อที่จะเลือกหอยเชอรี่นะฮะซ้ำอีกทีครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดดีแล้วนะครับเราจะเอาหอยเชอรี่ลงไป ลวกกันเลยครับ ลวกเสร็จก็นำขึ้นเลยนะครับ ลวกเสร็จก็นำมาใส่ภาชนะสำหรับลาบเลยครับนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มดำเนินการลาบหอยเชอรี่กันเลยครับ สำหรับหอยเชอรี่นี่จะเป็น ตัวหอยโข่งแทนก็ได้นะฮะหรือหอยปังก็ได้นะฮะ ลวกหอยเสร็จแล้วอันดับต่อไปเราก็จะใส่พริกลาบฮะ เอาสักสองช้อนก่อนนะครับใครเผ็ดมากก็ใส่เยอะกว่านี้นะฮะ เสร็จแล้วก็บีบมะนาวครับ ครับตอนนี้แอดวิปก็บีบมะนาวไปประมาณสามลูกแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยครับนะฮะ ใส่น้ำปลาสักช้อนก่อนนะครับ ก็คลุกเคล้าเลยฮะทีนี้นะฮะ ลาบตัวนี้เราก็จะเน้นทางเปรี้ยวกับเค็มนะฮะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนิดๆนะฮะ ครับเสร็จแล้วก็ลองชิมกันหน่อยนะครับ เติมเค็มอีกสักช้อนครับ ชิมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ยังไม่ ถูกใจแอดวีบใส่ไปอีกสักนิดนึงน้ำปลา รอบนี้น่าจะพอใจแล้วนะฮะ ก็ใส่ผักชีเลยฮะ ผักชีไปหน่อย ชีฝรั่งผักชีไปเรื่อยใส่มากๆหอมดีนะฮะ เอาหมดเลย <laughs> แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ตามด้วยใบสะระแหน่เลยครับ คลุกเคล้าอีกทีครับ เสร็จแล้วครับเมนูลาบหอยเชอรี่ครับ เป็นกับแกล้มที่สุดยอดเลยนะครับ เป็นกับข้าวก็ดีครับนะฮะ ลองไปทำทานกันนะครับนะฮะ ก็จะเปลี่ยนจากหอยเชอรี่เป็นหอยโข่งหรือหอยปังก็ได้นะฮะ ที่เรียกกันตามพื้นที่เนาะนะฮะ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง นิดวี แฟมิลี่ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ นิดวี แฟมิลี่ มีแรงทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้แอดวีขอ bye bye ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง นิดวี แฟมิลี่ นะครับ bye bye ครับ